ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือ Free Fire ของเรามีการ collab อีกแล้วนะครับเรียกได้ว่า Free Fire ของเรานะครับมีการ collab กับกิจกรรม ก็คือโกโจนะครับเนาะเป็นกิจกรรม collab นะครับกับอนิเมะที่หลายๆคนดูกันอยู่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีสกุนะนะครับเนาะมีโกโจนะครับแล้วก็มีอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็รีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีหลุดเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ สิ่งแรกที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับก็คือมีการอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของซุโกโจนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับมีโปรไฟล์มีพื้นหลังมีท่าทางอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบตัวเต็มให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ไฮไลท์เท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาสำหรับตัวแรกนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับหน้าตาการเข้าเกมหรือว่าตัวเกมของเรานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับการเปิดตัวแบบอลังการงานสร้างนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวนะครับเนาะหรือว่าหน้าตาเข้าเกมนะครับก่อนที่แบบว่าจะเชื่อมต่อนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหน้าห้องโถงนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแบบว่าหลายๆคนนะครับน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของสกุนะนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับคล้ายๆกิจกรรมนารูโตะเลยนะครับที่แบบว่ามันโผล่มานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเท่นะครับเพราะว่ามีรูปหลุดออกมานะครับและ มีคลิปหลุดออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนารูโตะนะครับแต่ต่อไปจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็คือต่อไปนะครับเรียกได้ว่ามันจะมาในรูปแบบใหม่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่านี่เลยนะครับจะมีในรูปแบบประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าอันนี้นะครับก็คล้ายๆกิจกรรมนารูโตะเลยนะครับเนาะก็มีบทที่หนึ่งบทที่สองนะครับและที่สำคัญก็คือ จะมีทางด้านของอาวุธเสริมอะไรเสริมเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มีประมาณสี่หาห้าอันนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับอาวุธเสริมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนนะครับก็คือไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคนและต่อมานะครับทุกคนก็คือจุดนี้นะครับเรียกได้ว่านารูโตะจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับนารูโตะนะครับก็จะมีทางด้านของแบบนี้นะครับแต่ ต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะมีทางด้านของซุดที่จะอัปเดตเข้ามาหลักๆเลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของโกโจนะครับสกุนะนะครับทุกคนแล้วก็อีกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับแต่ละอันที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอวตารการเข้าเกมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอวตารการเข้าเกมนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเท่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับท่าทางตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับท่าทางตัวนี้อัปเดตเข้ามาแล้วยังไม่พอนะครับก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับท่าทางพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นแค่ท่าทางแรกเท่านั้นนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่ามีการหลุดเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและอีกท่าทางตัวหนึ่งนะครับที่แบบว่าจะมีหลุดเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตแล้วก็หลุดเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนสำหรับท่าทางนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือสกินหมัดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนสำหรับสกินหมัดตัวใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนก็เป็นสีฟ้าประมาณนี้นะครับคล้ายๆสกินหมัดไฟปัจจุบันเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินหมัดตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับสกินหมัดตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของซุปแพนด้าด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับซุดโกโจนะครับก็เรียกได้ว่า โคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับซุโกโจนะครับใครที่แบบว่าไม่เท่นะครับน้องมองว่าไม่เท่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามองใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซุโกโจที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่ามีคลิปหลุดเข้ามาแล้วนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซุโกโจที่แบบว่าทุกคนเตรียมรอสุ่มได้เลยนะครับเพราะว่ามันโคตรเท่เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากสุ่มนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับมาพร้อมนี่เลยนะครับกิจกรรมสุ่มโกโจนะครับก็คือเป็นการสุ่มหาโทเค็นนะครับเพื่อมาแลกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สุกุนะนะครับเนาะสำหรับซุดสุกุนะนะครับทุกคนก็ นี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า กิจกรรมโชกุนะนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีท่าทางแอนิเมชันการเปิดตัวเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของซุปโชกุนะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับซุปเซตโชกุนะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับซุปผู้หญิงตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามากับเขาด้วยนะครับส่วนมากจะเป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมเลยนะครับทุกคนกิจกรรมสายฟรีจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนสำหรับเรื่องซุดนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมานะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับกิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาปีหน้าเลยนะครับทุกคนก็ยังพอมีเวลาสะสมเพชรทันอยู่นะครับทุกคนถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรอะไรประมาณนี้นะครับถ้ายังไม่มีตังเติมนะครับหรือว่า กลัวเสียตังค์นะครับเนาะหรือว่าเสียดายตังค์นะครับก็คืออย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่จะมาแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็ตามที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าชุดต่างๆที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละชุดแต่ละเซตที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับซูแพนด้านะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมให้เราได้เก็บโทเค็นด้วยนะครับซูแพนด้าแจกฟรีนะครับทุกคนพี่บอกแค่นี้แล้วกันนะครับโนว่าซูแพนด้าตัวนี้นะครับจะมีการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนซูแพนด้านะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนาะและ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับนารูโตะจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแต่กิจกรรมโกโจนะครับก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมโกโจนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับน้องก็คืออยากได้นะครับเนาะและเรียกร้องขอกันมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรางวัลไฮไลท์ก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตารางความมืดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าของฟรีนะครับเนาะของราคาถูกก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับทุกคนก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย